สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ใน RO Update ในวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2021 นะครับผม วันนี้เรามาเริ่มพูดถึงการ หมดกิจกรรมของ อาทิตย์ที่ผ่านๆมาก่อนนะครับ ก่อนอื่นก็คือ หมดสปอตไลท์ของอันเก่าแล้วนั่นเอง นั่นก็คือล่าท้าหนาวเขาเรียกว่าอะไรนะ หนีหนาวลง dungeon อะไรสักอย่างนะครับ หมดแล้วแล้วก็คอสหมานะครับ ปั๊มเนื้อแรงเนี่ยหมดแล้วเหมือนกัน ใครตุนไว้ก็เสียใจด้วยนะครับ แล้วก็ ในวันนี้เนี่ยนะครับที่เขาว่าจะเปิดเซิร์ฟตอนบ่ายโมงนะครับเขาก็เลื่อนเวลาเปิดแล้วก็มีการปิดปรับปรุงฉุกเฉินนิดหน่อยนะครับเขาก็เลยคูณ เปิดคูณให้นะครับ เปิดคูณ 50% ให้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปถึง วันอาทิตย์นะครับ เวลาเที่ยง เอาละครับ แล้วก็ต่อมาเนี่ยครับ เป็นการประกาศข่าวเล็กๆน้อยๆนะครับ นั่นก็คืออย่างแรกเรามาเริ่มกันที่ ข่าวที่ทุกคนถามหา นั่นก็คือคอร์สฟ้านะครับ คอร์สฟ้าเนี่ยเขาก็บอกว่าจะมาวันที่ 10 นะครับ อาทิตย์หน้าวันที่ 10 นี่ก็จะเป็นวันพุธนะครับ เขาจะเลื่อนการปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์มานะครับ จากวันพฤหัสมาเป็นวันพุธนะครับ ในอาทิตย์หน้า คอร์สฟ้าก็จะมาในวันนั้นแหละครับ วันที่ 10 ข่าวประชาสัมพันธ์อย่างที่ 2 นะครับ ก็คือ ภายในเดือนนี้นะครับ จะมี PVP Event นะครับ 11v11 นะครับเป็นการ PVP กันแบบ 11 ต่อ 11 นะครับ ชิงเงินรางวัล รวม 400,000 บาทกันเลยทีเดียวนะครับจัดทีมฟอร์มทีมเตรียมตัวกันไว้ให้ดีๆนะครับ เงื่อนไขเขาก็ประกาศมาเล็กๆน้อยๆนั่นก็คือ เลเวลเนี่ยต้อง 165 ขึ้นไปนะครับ และที่เหลือก็รอติดตามหน้าเว็บไซต์หรือหน้า Facebook ได้เลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ 15.1 นะครับ ที่ทุกๆคนถามหานั่นก็จะมาภายในเดือนหน้านะครับ ภายใน quarter แรกตามที่เขาสัญญาไว้นะครับเขาบอก แล้วต่อมาก็เป็นรายละเอียดการอัปเดตนะครับ อย่างแรกเรามาเริ่มที่อัปเดต Daily login กันก่อนเลยนะครับ ประจำเดือนกุมภาพันธ์นี้ ก็จะมีเปลี่ยนของ Daily login ใหม่นะครับ แล้ววันแรกนี่ก็ประเดิมด้วย VIP 1 วันนะครับ ของดีๆก็จะมีพวก VIP มีกัมมีคูณอะไรพวกนี้แหละครับ มีเลือดเรดิกวันสุดท้ายนะครับ20 วันที่ 20 2 ขวดได้เลือดเรดิก2 ขวดนะครับ เดือนนี้ เอาละครับ แล้วต่อมาก็จะเป็นการอัปเดต Lapin Box นะครับ อัปเดต Lapin Box อัปเดตเป็นเวอร์ชัน3นะครับ ก็จะมีอัปเดต 3 อย่างเหมือนเดิมนะก็จะมีกล่อง 3 อย่างเหมือนเดิมนะครับ นั่นก็คือ อย่างแรกเนี่ยเป็น Enchant Stone นั่นก็คือกล่องพวก หินนะครับ เอาหินมาแลกได้ ก็ดูกันตามนี้เลยนะครับมีหิน casting มีอะไรด้วยเนี่ยแบบ น่าใช้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ ต่อมาก็เป็นหิน Lapin ในแบบ shadow นะครับ เราก็สามารถเอา shadow มาแลกได้ นี่ อ๋อเนี่ยเราก็จะเพิ่มฝั่งซ้ายนี่คือเป็นไอเทมที่สามารถเอามาแลกเพิ่มได้นะครับ ที่เราสามารถเอามาใส่เพิ่มได้ แล้วก็ฝั่งขวานี่จะเป็นไอเทมที่เราสามารถแลกได้มานะครับ ต่อมานี่ก็จะเป็น Malangdo Costume นะครับ Lapin Box สามารถเอา costume มาใส่ได้ นี่เพิ่ม costume อันใหม่ๆที่จะได้จาก การอัปเดตไปด้วยนะครับอัปเดตในวันนี้ แล้วเราก็มาถึงอย่างต่อมากันเลยนะครับอัปเดต Malangdo นะครับ อัปเดตเกาะแมวนั่นเอง Malangdo Costume เราก็จะมี costume ใหม่ๆนะครับเป็นเนี่ย costume ใหม่ๆเพิ่มขึ้นมา5ชิ้นนะครับ ชิ้นแรกนี่จะเป็นเจ้าเสือนะครับเสืออ้วนดูเด <laughs> เสืออ้วนน่ะ ทำไมเสือมันช่างอ้วนอย่างนี้นะครับ อย่างที่สองนี่ก็จะเป็นธนูนะครับส่วนพระคุมเจ้าเสืออ้วนนี่ไม่รู้ส่วนไหนนะครับ แต่นี้จะเป็นส่วนเขาเรียกอะไรส่วนเดียวกับส่วนปีกครับส่วนพระคุม ธนูทองนะครับ ดูมีการตกใจโชว์ด้วยเป็นไง ธนูทองนะครับติดหลัง ใครๆก็สามารถเป็นนักธนูได้ ส่วนอันต่อมาก็คือ costume Horse King นะครับหัวม้าอันสุดกวนของเรานั่นเอง กวนพอๆกับหัวไก่เลยทีเดียวเชียว <laughs> ก็เป็น costume แบบ3ส่วนนะครับ แล้วก็นี้ต่อมานะครับเป็น zipper กระต่ายเป็นกระต่ายหัวซิปนะครับ แต่ดูนี้มันแบบว่าน่ากลัวไงก็ไม่รู้นะหลอนๆเหมือนหัวแยกอะ หัวแยกแล้วมีกระต่ายโผล่มาจากหัวนะครับ บางคนก็อาจจะมองว่าน่ารักก็ได้นะ <laughs> ร้านต่อมานะครับก็จะเป็นแบบ หน้าเค้กนะครับเป็นส่วนตากับส่วนปากนะครับ เป็นหน้าเค้กแล้วก็จะมีหัวโปลิ่งติดนิดนึงหน้าเค้กแบบเค้กที่โดน เอาจานเค้กโปะหน้าครับ นะ ก็น่ารักใช้ได้โอเค <laughs> แล้วต่อมาก็จะเป็นอัปเดต Malangdo เหมือนกันนะครับเป็น Stone Box 9เป็นหินพวกหินเอฟเฟกต์หินไอ้นู่นไอ้นี่ต่างๆนะครับ นี่ก็จะเป็นอย่างแรกเลยนะครับเป็นหินตัวเล็กดูดีครับอันนี้เป็นขนาดที่เขาเทียบมานะครับขนาดปกติ กับขนาดที่ใส่ อ๋อเป็นไง เล็กลงแบบเล็กกว่า NPC แมวอีกอะดูดิ <laughs> อ๋อ อันต่อมาก็จะเป็น Electric Effect นะครับก็จะเป็นสายฟ้ารอบตัวแบบนี้อ๋อเท่เหมือนกันนะเนี่ย เข้ากับพวกเนี่ยอย่างบาโฟทองหรือไซย่าอะไรอย่างงี้ก็เข้าอยู่นะเท่อยู่นะ อันต่อมานะครับก็จะเป็น เอฟเฟกที่ เป็นคล้ายๆแสงแบบแสง99นะครับแต่ว่าจะเป็นสีเขียวอ่ะ <laughs> เป็นสีเขียวใครสายเขียวชอบแสงเขียวๆนี่ก็ใช้ได้นะครับจัดไปเลย แล้วก็จะมีอีก2หินนะครับเป็นหินที่เพิ่มความสามารถนั่นก็คือ หินแรกเนี่ย เป็น Experience Stone นะครับก็คือเมื่อกำจัด monster เราก็จะได้ EXP 2% นะครับ เอาไว้ off ส่วนตานะครับส่วนกลาง ต่อมาก็เป็น Identify Stone นะครับเอาไว้ใช้ skill ส่องได้ส่อง item ครับ item ของส่อง item ของพ่อค้าครับ <laughs> ตอนดูร่างพรก็แบบว่า พอเขาบอกพูดถึงหินนี้ปุ๊บแล้วเขาก็เหมือนแบบมองหน้ากันว่าแล้วคิดในใจว่าเฮ้ย แม่งมีมาใหม่วะอะไรเงี้ย <laughs> ไปซื้อไอ้นั่นก็ได้อะ ไปซื้อแว่นส่องก็ได้อะ <laughs> หรือไม่ก็พ่อค้าทุกคนมีพ่อค้าอยู่แล้วอะ เอาละครับแล้วต่อมาก็เป็นการอัปเดตไข่สุดแจ่ม ของเดือนนี้อาทิตย์นี้ ของเนี่ยรอบ2อาทิตย์นะครับ ก็ไข่ก็จะมีชื่อว่า Limit Break Scoll นะครับเป็นไข่แดงแรงฤทธิ์นะ ก็เริ่มจำหน่ายตั้งแต่วันนี้นะครับ4กุมภาจนถึง18กุมภานะครับ หลังก่อนปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์นะครับ สิ่งต่างๆที่ไข่นี้จะมีให้ ทุกๆคนนั้นก็คืออย่างแรกเลยนะครับ Seal Card Seal Dark Lord นะครับ ก็จะ Seal Dark Lord นี้ก็จะทำให้ใส่แล้วมีความสามารถ Meteor ได้นะครับ หลักๆเลยนั่นแหละครับ Meteor ได้ ต่อมาก็ Seal Stormy Night นะครับ แล้วมันนี้มันชื่อ Night of Windstorm <laughs> สามารถไล่ Storm Gust Level 1ได้ด้วย การโจมตี Physical Damage อ๋อ ก็คือ Auto Spell Storm Gust นั่นเองนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ เป็นของเรียกได้ว่าไฮไลท์ ไฮไลท์หรือเปล่าก็ไฮไลท์นะครับสำหรับไข่ใบนี้นั่นคือ Giant Snake Breath หรือที่เขาเรียกกันว่าปากหนอนนั่นเองนะครับ <laughs> เนี่ยแต่ผม พอมาเห็นรูปในนี้ใช่ไหมมันเท่มากเลย แต่พอไปดูในดูไลฟ์ใน คุยร่างพรอ่ะ โอ้โหแม่ง <laughs> ใส่ของจริงมันไม่เท่เลยอ่ะ ใครจะใส่อันนี้ก็ไปหา costume ใส่เพิ่มเติมมาด้วยนะครับ แต่ว่าถึงมันจะไม่เท่เนี่ยแต่มันดีมากเลย มันธรรมดาถ้าใส่เดิมๆนะครับมันจะกันมันจะเพิ่มพลังโจมตีเวทธาตุไฟนะครับ 1% แต่เมื่อใส่คู่กับมัฟนอนนะครับแบบรูหรือไม่รูก็ได้เนี่ย มันจะเพิ่ม คล้ายๆ status มันจะคล้ายๆพวกปีกทองหรือหมวกแองทองนะครับ เนี่ยทุกๆ base 20 strength attack 5 base AGI จะตีเร็วขึ้นอะไรประมาณนี้ครับ base INT 20 ทุกๆ base INT 20 จะลดไล่อะไรประมาณนี้ครับ ก็เหมาะกับ หลายๆสายนะครับใช้ได้หลายๆสายเลยเพิ่มคีด้วยนะเพิ่มคี damage ด้วยเนี่ยทุกคือใช้ได้ทุกสายครับออลาว ใส่กับส่วนปากนะครับอันนี้ ต่อมาก็จะเป็น Magical Feather นะครับเป็นหมวก นางฟ้าหมวกปีกนางฟ้านะครับสามารถ ใช้ Holy Light ได้แล้วก็สามารถ Auto Spell Holy Light ได้ด้วยนะครับนี่ก็คือหลักๆของมันนะครับ ถ้าใครสนใจอื่นๆนี่ก็ลอง pause อ่านกันเอาดูนะครับ รู้สึกว่ามันจะยาวไอเทมแต่ละชิ้นนี่ <laughs> แล้วก็ชิ้นนี้นะครับเป็นรองเท้านะครับเพิ่มแบบ M Defense เพิ่ม Max HP อะไรพวกนี้นะครับแต่ต้องบวก10กันเลยทีเดียวอ่ะโอ้โห <laughs> คือมันไม่น่าจะดีอ่ะ เอาละครับต่อมา Red Baby Dragon นะครับ หมวกนี้นี่ก็เป็นหมวกสำหรับรูนพ่นโดยเฉพาะเลยนะครับเพิ่ม damage ของ skill พ่นไฟนะครับ 3% นะครับเมื่อบวก7แล้วถ้าบวก10เนี่ยเพิ่มขึ้นอีก 7% นั่นก็คือถ้าบวก10เนี่ย เราจะได้พ่นไฟแรงขึ้น 10% นะครับได้ max เลือด max SP ด้วย อย่างละ 5% นะครับแล้วก็เพิ่ม SPD ด้วย2หน่วยอ่ะแม่ใช้ได้ใช้ได้ แต่เขาบอกว่าหมวกนี้โดน nerf นะครับเห็นมีคุณผู้ชมเม้นในคุยล่างพรแล้วก็บอกว่าเขาก็บอกว่าจริงๆอะหมวกนี้ไม่ได้โดน nerf แต่ว่าเนี่ยมันคือความสามารถคุณสมบัติที่แท้จริงของมันครับ ที่เขาให้มาอยู่แล้วแต่เซิร์ฟอื่นๆที่มันดีขึ้นอย่าง IRO เงี้ยที่มันโหดๆเขาอาจจะไปปรับเองอะไรเงี้ยครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แล้วต่อมานะครับเป็น สร้อยนะครับ Rosary Necklace เราก็จะสามารถเพิ่มปริมาณการ heal ได้นะครับ 5% เมื่อสวมใส่กับ Recovery Light คาถาใช่ไหม Recovery Light เนี่ย แล้วก็จะลด delay ด้วยนะครับทุกๆการอัปเกรดคาถาเนี่ย Recovery Light 2 ขั้น ลด delay ลง 3% นะครับ โอเค ต่อมานะครับเป็นชุดยูนิฟอร์มคาฟ่านะครับพนักงานคาฟ่า ก็จะเป็นเน้นบวก เขาเรียกอะไรนะ EXP กับ drop นะครับเนี่ย แล้วเมื่อ บวก 5% นะครับอย่างละ 5% แล้วก็ทุกๆ1อัปเกรดเนี่ยบวก HP SP ด้วยนะครับ แล้วก็เมื่อบวก7บวก9เนี่ย จะเพิ่มเขาเรียกว่า Max HP กับ SP นะครับอย่างละ เยอะอยู่หรือไม่เยอะทำไมอันนี้50 <laughs> ทำไมอันนี้5แต่อันนี้เป็น50ล่ะ แล้วก็ เพิ่ม เมื่ออัปเกรดถึงบวก12นะครับจะเพิ่ม HP Recovery และ SP Recovery 100% เลยนะครับเหมือนใส่การ์ดอาร์คแองกันเลยทีเดียวเชียว แล้วก็ชุดคาฟ้าเนี่ยเขาบอกว่าสามารถ off ได้นะครับมันพอเปิดมาเนี่ย เราก็จะได้มาพร้อมกับอันนี้นะครับคาฟ้า Uniform Repair Kit อะไรสักอย่างนะครับ เราก็สามารถเอาไปติดตั้ง option ได้นะครับ off เนี่ยแล้วก็จะมีตามนี้เลยนะครับ off ได้2ช่อง แล้วก็ลืมบอกไปนะครับเรื่องรองเท้าอันนี้ มันก็จะมีบวก10แล้วมันก็จะเขาจะเขียนว่าเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่แบบไม่มีสิ้นสุดนะครับ จริงๆมันก็คือแบบว่าความเร็วแค่เท่าเอจินะครับเขาบอกมาไม่ได้เร็วเท่าพุดดิ้งอะไรอย่างนี้นะครับ <laughs> เร็วแค่เท่าเอจิเท่านั้น แล้วก็คำเตือนอีกอย่างคาฟ้าชุดคาฟ้านะครับ ก่อนที่เราจะเอาไปบวกหรือใส่การ์ดเนี่ยนะครับเราก็จะต้อง off ให้เรียบร้อยก่อนนะครับเพราะว่า ถ้า off เนี่ย off ปุ๊บแล้วการตีบวกกับการ์ดจะหายไปนะครับ โอเค ต่อมาก็จะเป็นคาฟ้า band นะครับคาฟ้า Employee Band ก็เป็นหมวกคาฟ้านะครับใส่แล้วก็จะเพิ่ม EXP อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็จะมีโอกาสได้ พวกคาฟ้า ticket นะพวก บัตรเปิดคลังบัตร warp อะไรพวกนี้ครับ จาก monster ที่เราตีได้ แต่ก็ไม่โอกาสไม่น่าจะเยอะเท่าไหร่นะครับ เอ้ยแล้วก็มีลด damage ด้วยนะน่าสนใจตรงลด damage นี่แหละลด damage ทุกประเภท monster ทุกประเภท 5% นะครับ แล้วต่อมาก็จะเป็นพวก costume นะครับของกิโยตินคอร์สนี่ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์หลักของไข่นี้เหมือนกันนะครับ เป็น costume กิโยตินคอร์สนี่ ถือว่าเป็นของแจ่มอยู่ใช้ได้ ความสามารถนี่ก็อ่านกันเอานะครับหลักๆก็คือมันจะลด cooldown Dark Claw นะครับ แล้วก็ใส่คู่กับ Thief Shadow Assassin Shadow เนี่ยก็จะได้คุณสมบัติเพิ่มอะไรพวกนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็น นี่ Guillotine Weapon นะครับ Guillotine Shadow Weapon ก็เอาไว้ใส่คู่กับ พวกเนี่ยเมื่อกี้นะครับ Guillotine Cross Shield เนี่ยนะครับ shield นี่คือเป็นชิ้นหลักเลยนะท่าทางน่าจะหายาก <laughs> แล้วก็ Shadow Weapon เนี่ยของกิโยตินนะครับโอเคก็มาใส่คู่กัน ก็ลองพอดอ่านกันเอาดูนะครับข้อความ ความสามารถมัน ต่อมาก็เป็น Thief Ring นะครับ Shadow Earring ก็จะมีความสามารถเนี่ย เพิ่ม Attack เพิ่ม Max HP อะไรพวกนี้นะครับ เมื่อสวมใส่กับอะไรต่างๆ แล้วเราก็ต้องตีบวกด้วย ต่อมาก็จะเป็น Thief Shadow Pendant นะครับ เป็นสร้อยคอนั่นเอง เพิ่ม damage ของ skill Evenom ก็คือส่วนหลักๆมันก็คือเอาไว้ใส่เป็น combo กับเซตกิโยตินนะครับ พวก Thief พวก Assassin อะไรอย่างนั้นนะ นี้ต่อมาก็เป็น Tempest Shadow Earring นะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวกับของกิโยตินแล้ว อันนี้จะเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะเจาะเกาะเวทนะครับ เจาะเกาะเวท เป็นพวก Shadow เจาะเกาะเวทTempest Shadow Pendant นะครับ Earring กับ Pendant เครื่องประดับทั้ง2ชิ้น แล้วก็อันนี้เป็น Magical Formless Shadow นะครับ นะ ก็คือเอาไว้ใส่คู่กับ2ชิ้นเมื่อกี้นะครับ Earring กับ Pendant เราก็ตีบวกอัปเกรดให้ได้รวมเนี่ยผลรวม25ขึ้นไปนะครับ ก็จะเจาะเกาะทางเวทนะครับของ monster เผ่า Formless นะครับ 100% เลย อ๋อ แล้วนี้ก็จะเป็นนี่ครับ เป็นคล้ายๆกับอันเมื่อกี้นะครับ แต่จะเป็นเจาะเผ่า demon แทนนะครับ เจาะเวทเผ่า demon 100% แทนนะครับ ใส่3ชิ้น ก็เรียกได้ว่าแจ่มอยู่ แล้วต่อมาก็จะเป็นของใช้ต่างๆนะครับ พวกขยะเกลือ ก็จะมี food box นะครับ มี ไม้ผีกล่องไม้ผี แล้วก็มี Lapin Box นะครับ ต่างๆ 3 กล่องที่พูดไปเมื่อตอนต้นนะครับ แล้วก็ Abrasive Scoll นะครับ ใช้เพิ่มอัตราการคี แล้วก็ Unlimited Fire Wing 1 วัน แล้วก็ใบ AB นะครับ แล้วก็บัตรคาฟ้า เปิดคลัง แล้วก็ Mental Potion นะครับ เท่านี้ก็หมดแล้วนะครับสำหรับ การอัปเดตในวันนี้ เอาละครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการอัปเดตในอาทิตย์นี้ถูกใจไม่ถูกใจใครกันบ้างครับแหม่ สายกิโยตินนี่บอกเลยว่าถูกใจใช่เลยอ่ะสำหรับคอร์สอ่ะใช่ไหม <laughs> สายลุนพ่นนี่ก็ถูกใจเล็กน้อยสำหรับหมวกนะครับ แต่ปากนี่ก็น่าจะถูกใจใครหลายๆคนอยู่นะครับ แต่ถูกใจที่สุดก็คือคูณ 50% นะครับคูณทุกคนได้ทุกคนนะ ถ้าใครชอบคลิปการรวมการอัปเดตแบบนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดถูกใจกดกระดิ่งกันไว้นะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ย จะได้ไม่พลาดกันนะครับจะได้แจ้งเตือนผ่าน YouTube กันเลยทุกๆคน โอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันครับผม